สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่างเก่งแต่ปากนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องกระจกมองหลังนะครับผม กระจกมองหลังของรถ Ford Torino ผมมันมุมมองมันไม่ค่อยดีนะครับ มันมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็เลยจะแก้ปัญหามันด้วยการซื้องานเก่านะครับ เป็นของแต่งครับ เป็นกระจกทรง surfboard นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหน้าตาเป็นไงครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ไปครับ ดูนะครับผม อันนี้เป็นตัวกล่องของกระจกนะครับที่ผมซื้อมานะครับผม ตัวกล่องก็จะเขียนว่า New ที วาย Mirror นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบกระจกเลนส์วายอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับอ่าแกะมาเลยโอ้ช่างดูยาวอะไรเช่นนี้นะครับอ่าก็มีการห่อพลาสติกมานะครับ ก็แกะดูโหดูเลนส์วายซะก่อนมันกว้างได้ใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปใส่ก่อนดีกว่าว่ามันดูแล้วสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่รถกับ Torino ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตามมาเลยครับผม ไปครับเราก็อยู่ในรถ Ford Torino แล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นกระจกมองหลังเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระจกตัวเลนส์วายทรง surfboard นะครับผม มาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะ ก่อนนะ ได้ไหมมาครับได้ยัง เออโอ้โหแบบเออก็นะผมขอปรับมุมก่อนอืมโอ้เฟี้ยวเลยอ่ะ โอ้โห รู้เรื่องเลยอ่ะ มาเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห ใสๆเลยกระจก ใหม่กิ๊บกิ๊บก่อนนะผมถ่ายใกล้ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปถ่ายเบาะหลังดีกว่า มันเห็นหมดเลยนะ หลังซ้ายขวามุมมองกว้างมากเลยครับโอ้ดีมาก เออ มันเข้าท่านะ ว่าแล้วเดี๋ยวผมไปลองเทสกระจกหลังหน่อย มาครับ ไปครับผม โอเคครับ เราก็มาลองมุมมองของกระจก มองหลังนะครับนี่ครับโอ้ยเห็นกว้างไกลนะครับ เห็นรอบคันหมดเลยนะครับถือว่าทัศนวิสัยก็ดีมากนะครับ นี่นะครับก็อุ่นใจเวลาขี่นะครับผมจำได้ว่าผมจะเห็น ซ้ายขวาหน้าหลังพอกันหมดแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปเทสกันเดี๋ยวผมขอไปเติมมันแล้วก็ ล้างรถด้วยก่อนเข้าบ้าน โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องเก่งแต่ปากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย